เอาละสวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เราจะมาทำการ loop over folder นะครับมันคือหมายความว่าเราจะเข้าไป ทำอะไรสักอย่างนะครับกับไฟล์ Excel ที่อยู่ในโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ปกติแล้ว ถ้า ใครได้เรียนเบื้องต้นมาก็จะรู้ว่าเราสามารถที่จะเขียน V B A เนาะ ในส่วนของไฟล์ Excel ซึ่งสามารถจัดการอะไรก็ได้กับไฟล์ Excel ตัวนั้น ซึ่งสามารถ ทำในส่วนของ Worksheet ต่างๆ ภายใน Workbook ได้ แต่ทีเนี้ย ในสเกลที่ใหญ่กว่า เราจะต้อง เอ่อใช้ตัวช่วย บางอย่างนะหรือ library บางตัวเข้าไปด้วยนะในกรณีที่ เราจำเป็นจะต้องทำ loop over folder คือวน loop ในส่วนของโฟลเดอร์หรือนอกโฟลเดอร์ก็ได้ นะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะ อันดับแรกเข้ามาดูก่อน อันนี้เป็นผมทำเป็น ตัว demo เนาะอันนี้เป็น new folder เนาะดับเบิลคลิกเข้าไป new folder นะครับก็จะมีไฟล์ นะตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับอยู่ในนี้ นะครับ ซึ่งก็เป็นไฟล์เอ่อ Excel ธรรมดานี่แหละนะนะครับตามที่เห็นเนี่ย ไฟล์ Microsoft มา ขยายไทยให้ดู ตะกี้ตัดขอบไปหน่อยอ่ะนะประมาณนี้นะครับ เราก็เปิดไฟล์ ตัว ไฟล์ขึ้นมาเนาะ นะครับตัวไฟล์ demo ของเราขึ้นมานะทีนี้เราจะทำงานกับไอตัวโฟลเดอร์ แล้วก็ Excel ที่อยู่ข้างใน วิธีการนะก็เรียกใช้ ตัว V B A ขึ้นมาเนาะ ก็ กด alternate เอส เอส เพื่อเรียกใช้นะครับ เป็นต้นนะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะอันดับแรกเราก็ต้องสร้าง subroutine ขึ้นมาเนาะไว้ใช้งานนะ โอ้ sub demo แล้วนะง่ายๆไม่มี นะโอเคเสร็จแล้วนะแล้วก็เข้ามานะครับใส่ในส่วนของ กำหนดนะครับ dim เนาะ dim นะหรือ เอ่อ เอ่อบางคนเรียกว่า description in memory เนาะ ก็ ก็คือกำหนดค่านั่นแหละนะครับ as นะ ตัวนี้ใช้สคริปต์นะครับ ถ้าพิมพ์แล้วสคริปต์ไม่ขึ้นสคริปต์ไม่ขึ้นแสดงว่าเราไม่ได้ add อะไรครับ ในส่วนของ อตัว library ที่จำเป็นนะ เนี่ยเราจะ add ยังไงนะครับ ก็ไปที่ tool กันเนาะแล้วก็ไปที่ reference ตรงนี้ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือตัวตัวนี้ครับนี่ Microsoft Script Runtime อันนี้จำเป็นต้องใช้นะครับ ในส่วนของการสร้างตัว Script Folder ขึ้นมานะครับ ตัวเอ่อตัวที่ใช้งานกับ folder นะนะครับ ที่อยู่นอกเหนือขอบเขตของ Excel ก็ต้องต้องใช้ Script Runtime ตัวนี้เป็น library นะจำเป็นกดโอเคอ่ะตอนนี้ผมกดโอเคละผมลองมาใส่ค่าใหม่นะครับ dim นะครับ fso นะครับ as script อ่ะเห็นไหมคือขึ้นละมี script script ขึ้นมานะ ก็ใช้ตัวนี้นะ นี่เป็นสัญลักษณ์ library นะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะหรือพิมพ์ก็ได้ dot นะครับ file system object นะครับมาทำงานกับ system นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปดับเบิลคลิกเข้าไปอ่ะต่อมานะครับ ที่เราจะต้องใช้ อันนี้มันใช้อยู่ภายในไอตัว sub ตัวนี้อย่างเดียวนะ อยู่ข้างข้างนอกมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ อ่ะผมก็กำหนด fil นะครับ ก็คือไฟล์นะครับ as นะครับ scripting dot นะครับไฟล์เนาะขึ้นมาไฟล์ครับก็ใช้ตัวนี้ครับนี้เราก็จะทำงานกับ folder ด้วยนะครับ ก็วิธีการทำงานกับ folder ก็ให้เราใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ folder อ่า fd ได้นะ as scripting dot นะครับ folder นะครับนะแล้วอีกอันนึงที่จำเป็นจะต้องใช้นะในในการทำ loop to Excel ภายใน folder นะครับ ก็จะต้องใช้ path นะครับ as string string ก็คือเอ่อ word text text นะครับ text file เป็น type text แล้วกันนะ type text ครับ อันนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ามันได้ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้เป็น demo เนาะไฟล์ demo เนาะ procedure เป็น procedure นะไม่ได้นะครับเป็น procedure demo นะครับอ่าแล้วก็กดนะครับเพื่อ run นะกด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับไม่จะขึ้นกด เอฟ ห้า นะครับผมกด run ถ้ามันไม่ขึ้น error นะครับ ก็แสดงว่าไอ้ตัวที่เรากำหนดค่าขึ้นมาเนี่ยมันมันใช้งานได้นะครับต่อมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากำหนดค่าแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ set นะค่าด้วยให้ด้วยนะครับ ก็คือ fso เราได้แล้วนะครับ เท่ากับนะครับ ก็คือสร้าง object ขึ้นมาเนาะ new นะครับ เป็น wording สำหรับสร้าง object นะครับ new กับไฟล์ system object นะครับมันเพราะมันเป็นตัวไฟล์ system object ใช่ไหมอ่าโอเคอ่ะนะครับ ทีเนี้ย ลอง run ดูหน่อยนะลอง run ดูหน่อย ว่ามันใช้ได้ปะ อ่าถ้ามันไม่ error ก็แสดงว่าเรากำหนดค่าถูกต้องนะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการใช้งานนะครับ อันดับแรกเราต้องเช็คก่อนนะครับว่า folder ที่เราจะเข้าถึงเนี่ยมันมันมีอยู่จริงหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ กำหนด กำหนด path ก่อนก็ได้นะครับ path นำ path เป็น string เนาะ อ่า อ่ามีค่าเท่ากับ อ่า folder อ่ะโอเค หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทำ path นะครับ ปกติผมจะใช้อย่างนี้ n environ แล้วก็ตามด้วย expression เนาะ expression ก็เราใส่ user เนาะ profile นะครับ เพื่อให้เขาถึงตัว user profile ของ ของแต่ละคนเนาะเผื่อเอาไปใช้กับคนอื่นอะไรเงี้ย จริงๆใช้ copy ไฟล์ path มาใส่อะไรก็ได้นะ แต่ผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับเผื่อไว้เนาะ and นั่นก็คือต้อง concatenate เนาะ ก็คือ ใส่ตัวเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่าจริงๆใส่ได้ ใส่ได้ดีดิอ๋อมันมันอ๋อโอเคผมลืมไป อยู่ได้ดีไหม เราก็สามารถ copy นะครับ ตัวไฟล์ path นะครับของได้ดีมาได้เลยนะ ก็อยู่ได้ดีเนาะ ตัวนี้เนาะ ก็เราก็สามารถ อ่าตะกี้ลืมไปว่าอยู่ได้ดี ก็สามารถวาง ตัวนี้ได้เลย เนาะ ให้มันเป็น อันนี้ก็จะเข้าถึง folder นะผมตั้งชื่อมันว่า new folder นะครับ ใน new folder ก็มี folder อีกนะ มี new folder ซ้อนอันสองอันนะ เดี๋ยว ใส่กัน new folder อ่ะน่าจะน่าจะถูกนะ อ่ะนะครับ ก็ได้ผ่านแล้ว อันดับแรกเราก็ต้องเช็คก่อนว่าไอ้ folder เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่าก่อน เนาะโดยโดยใช้ คำสั่ง if นะครับในการ ตัวเช็คนะ if นะนะครับ F S O ตัวนี้ต้องต้องใส่ F S O เราสร้างเป็น object มาเนาะแล้วก็เข้าถึง property โดยการใช้ dot นะครับ เข้าถึงเนี่ยครับตัว dot dot นะ folder exist เห็นไหมมันจะขึ้น folder exist ก็คือถ้าโฟลเดอร์นี้มันมีนะครับ โดยข้างในมันต้องเป็นอะไรครับ เป็น folder specific string เป็น string นะครับ มันจะต้องมันจะให้ค่าเป็น boolean หรือ true หรือ false นะครับ จริงหรือไม่จริงนะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับคำสั่ง if ก็จะวิ่งผ่านนะครับนั้นเราก็จะใส่ตัว path เข้าไป เป็น string เนาะนะถูกไหมอ่ะนะครับ แล้วก็ then นะแล้วก็ถ้ามันมีล่ะก็ if ลืมอ่ะก็ให้ทำตามคำสั่งหลังคำว่า then นะครับเจ็บอ่ะนะครับ ก็อันนี้คือการเข้าถึงโฟลเดอร์นะแล้วนะนะครับในโฟลเดอร์นั้นแล้วนะโฟลเดอร์ที่เราถ้ามันเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ แล้วก็จะวน loop ด้วยการคำสั่ง for นะครับ for each เอ่อไฟล์นะครับพอเรากำหนดไฟล์เป็นเป็นตัวเอ่อ scripting ไฟล์เลยเนาะกำหนดไฟล์ได้ นี่ก็ใส่ไฟล์ in มีไฟล์กับโฟลเดอร์ fd ก็คือโฟลเดอร์นะครับเป็นโฟลเดอร์ dot file เห็นไหมมีโฟลเดอร์ dot file for file แล้วก็ for มันก็จะเป็น for next เนาะ for ก็จะปิดด้วย next นะ next จะใส่ไฟล์ด้วยก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่อ่ะ for each นี่นะครับ ก็อันดับแรกง่าย ๆนะครับ เราก็จะให้มันโชว์นะครับชื่อนะของโฟลเดอร์เอ้ยไม่ใช่โทษชื่อของไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นะนะครับไว้ให้มันได้ค่าผมใช้ print นะ debug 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 print นะครับ debug print ก็คือให้มันโชว์อยู่ในตัว immediate เนาะโฟลเดอร์ตรงนี้เนาะนะครับ debug print ครับ file dot name นะมีไหมอ่า name โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวลอง run ดูเนาะลอง run ดูไม่รู้ได้ป่ะนะ ลอง run กด run ดูนะ หวังว่าจะได้นะ โอเค object video block body dot set อ่า ตัวนี้มันมีปัญหา มันไม่ถูกเซตอืม ไม่ถูกเซตยังไง ไปดูกันจริงมันจะมีตัวนี้ให้เนาะผม file path ถูกนะครับ nothing file nothing อ่าคือ ไม่มีนะ อ่าไม่เกิดอะไรขึ้น ต้องมา debug กันก่อนนะครับ อันนี้ขอเกิดเซตด้วยกันนะ กด stop นะครับ debugging ก่อนนะ เดี๋ยวหาหาสาเหตุ มันน่าจะ ไม่ได้เซตเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองเซตดูนะเซตนะ เท่ากับ new กับ file system object นี่เหรอ ไม่ไม่ น้องมันนายใช้เดี๋ยว อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ เอ่อ ทำการ get folder เนาะอ่าโอเค มันต้อง get ก่อน get ควรจะใส่ก่อน ก่อนเอ่อใส่ตรงนี้ ขอ stop ก่อน stop debugging นะครับ กดตรงนี้นะ นะเป็น reset นะหรือ stop debugging นะ อ่ะผมก็ใส่อ่า อืม Set L I L dot set กับ F S O dot get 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 folder get folder ต้องได้ folder ก่อน power ต้องใส่ path string ของ folder นั่นก็คือ path นะ เราจะส่งค่า folder ออกมา ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ไฟล์ เป็นโฟลเดอร์ใช่ไหมน่าจะเป็น F D ตัวนี้เป็น get ได้ไหม จะลองดูนะครับ อ่าได้ โอเค ก็คือเราต้อง get folder เนาะมันจะให้คืนค่านะครับ ตัวนี้ผม mark ไว้ก่อนแล้วกันนะอ่ะโอเคครับนี่เป็นคืนค่าเป็น folder นะ folder เนาะนะครับอ่าถ้าเราใส่ไอ้ไอ้ตัวลูกน้ำนี่นะ ลูกน้ำลูกน้ำเออไม่ใช่ลูกน้ำนะไอ้ตัวจึกเนี่ยนะ ก็ข้างหลังมันก็จะเป็นคอมเมนต์นะนะครับ โอเคเราก็จะ get folder ละได้ folder เราก็จะเข้าถึง folder เข้าถึงไฟล์ครับ ได้นี่ก็จะได้ไฟล์เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ สรุปก็คือได้นะครับนี่เราลบออกก่อนโอเค นี่ก็จะเป็นการเข้าถึง property นะส่วนของไฟล์ต่างๆที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เรากำหนดนะครับยังเป็นโฟลเดอร์เป้าหมายแล้วกันนะ เป้าหมายนะครับที่ต้องการเข้าถึงเนาะอ่าเราจะทำอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ว่านะใส่นะครับ ตรงนี้ก็คือใส่สิ่งที่ต้องการนะทำกับไฟล์เนาะในนะครับโฟลเดอร์ได้นะครับเรียกใส่อย่างนี้กันอันนี้ก็คือผมเข้าถึงว่า bunny นี่ของไฟล์เนาะ dot name ก็คือชื่อนะครับเอาละก็สั้นๆนะครับสำหรับการเข้าถึงนะตัวไฟล์ property อาจบางคนสงสัยแล้วถ้าลองรันอีกทีมันจะได้อะไรไหมรันกี่ทีก็ได้ครับเนี่ยค่ามันก็จะขึ้นมานะครับถ้าเรารันซ้ำนะครับ มันจะไม่ลบนะมันก็จะรันชื่อมานี่คือเราสามารถเข้าถึงไฟล์ได้หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับที่อยู่ในไดดีนะของเราเนาะมา ส่วนเราจะทำอะไรต่อก็ ก็ค่อยเขียนโปรแกรมเดี๋ยวเข้ามาต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปเอาเอาแค่นี้ก่อนนะ คือหมายความว่าเราเข้าถึง property ได้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาดูว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้าง